然后之后后来以后สี่คำนี้ต่างกันอย่างไร然后แปลว่าหลังจากนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น我先整理资料然后去开会ฉันเตรียมเอกสารข้อมูลก่อนหลังจากนั้นค่อยไปประชุม ส่วนคำว่า之后之后แปลว่า หลังจากจุดๆๆทำอะไรนะคะ ต้องต่อหลังคำกริยา ยกตัวอย่างเช่น我吃饭之后就去游泳我吃饭之后就去游泳หลังจากที่ฉันกินข้าวแล้ว ฉันค่อยไปว่ายน้ำส่วนคำว่า以后แปลว่าวันข้างหน้าหรืออนาคต เช่น你以后想从事什么你以后想从事什么อนาคตคุณอยากทำอาชีพอะไร และคำสุดท้ายคือ后来后来คำนี้แปลว่า ต่อมานะคะ ต่อมา เช่น之前我们是敌人后来我们变成好朋友之前我们是敌人后来我们变成好朋友เมื่อก่อนเราเป็นศัตรูกัน ต่อมาเรากลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
สำหรับคนที่สนใจเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจแบบเน้นสนทนาตลอดชีพ ตอนนี้เราซื้อมีคอร์สออนไลน์นะคะ ใครที่สนใจพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์นี้ หรือทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคนที่สนใจเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจแบบเน้นสนทนาตลอดชีพ สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากทีมงานของเราได้เลยนะคะ